สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ได้ถ่ายบักหมูแล่นค่ะ อยากแล่นหลาย อยากวิ่งหลาย ถ้าเขาวิ่งร่างกายเขาก็ รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าค่ะ เวลาเขาวิ่งนะคะ เขาแบบบ่หงอยค่ะ แบบเมื่อยอยู่แต่ว่าเขาสดชื่นนะคะ ก็ไม่ได้วิ่งแบบเร็วคือแต่กี้แล้ว ก็ค่อยๆ แล่น แล่นแล้วก็ย่างจั่งซี้นะคะ ฟังแค่เสียงนก นกตื่นออกหากินนะคะ ออกจากรังตอนเช้าๆ นะคะ คุยกันจกๆ แจ๊กๆ อยู่นกนะคะ เสียงนก บรรยากาศยามมื้อเช้า แต่ป้านางก็สิบ่อารมณ์สุนทรีย์ปานใดค่ะ เพราะสิปวดหลังตะหงิดตะหงิดนะคะ เนี่ยผลของการออกลูกบ่ได้อยู่ไฟค่ะ คลอดลูกบ่ได้อยู่ไฟ ผู้เฒ่าสมัยโบราณเฮานี่ เชื่อเพิ่นไว้น่ะดีที่สุดค่ะ สมัยใหม่บ่ไหวค่ะ โบราณเพิ่นพาเฮ็ดพาทำหยังอันใดพอเชื่อก็เชื่อค่ะ เพิ่นเกิดก่อนนะคะ เชื่อเพิ่นโลดค่ะ เนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เออ เดี๋ยวเฒ่าไปก็รู้สึก พวกบ่มักอยู่ไฟจั่งซี้นะ ว่าร้อน ว่าจักสิอยู่เฮ็ดหยังจั่งซี้นะ บ่คิดว่ามันสิมีประโยชน์หยังจั่งซี้นะ ฮอดยามนี้มา แม่นความค่ะ กินอิหยังก็ผิดเด้อค่ะ ป้านางที่ว่ากินบ่คือเขานั่น คนอื่นเขากินเนี่ยเขาบ่ผิดเด้อค่ะ ป้านางกินนิดๆ หน่อยๆ ผิดกระบวนค่ะ ผิดสำแดงนะคะ กินกับข้าวค่ะ อย่างมื้อนั้นที่ว่าพ่อเอกเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขานะคะ ใส่ชะอมนะคะ ป้านางซักแงกๆอยู่ กินแล้วสิตายนะคะ แบบมันพิษนะคะ มันจะแพ้อะไรนะ พวกผักฉุนๆนะคะ แต่จริงๆ มันก็หอมตามแบบบ้านๆนะคะ แต่ว่าเฮาได้แค่กลิ่นเฮาก็สิสลบแล้วทางเดียวค่ะ ชะอม อะไรเงี้ย ใบชะพลูอะไรเงี้ย ขึ้นสมองเลยเด้ค่ะ แล้วก็พิษ แล้วก็ <coughs> แต่อาหารง่ายๆก็กินได้อยู่เดะค่ะ เว้าถึงเรื่องกับข้าวกับน้ำ เมื่อกี้ซื้อกับข้าวค่ะ ซื้อไว้
เล่นน้อยแล้วเล่นน้อยแล้ว
ไหน
ยืนเนี่ยไอโดไปใส่วะ ไอโดเสียไปใส่วะ ไล่นกไล่นกไล่นก ไล่นกไล่นกโอ้ย ไปแล้ว
นี่ค่ะ ได้ส่ำนี้เพิ่นก็มีแฮงค่ะ ได้เหื่อ
ไอโดมาแล้ว
เดี๋ยวๆๆ ตั้งท่า ตั้งท่า โด โด <laughs> บอกให้ไปเล่นนำน้อง ไปหาน้องไป ไปไปไป หาหมูไป
ตั้งท่าแล้ว
มาหยอกเฮา บอกให้ไปหยอกน้อง เบิ่งตั้งท่า ตั้งท่าสิกระโดดงับหู บักตี้ล่ะ ดื้อมึนหลาย
ไปเลยอาลาดโด ไม่เอาแล้วโดวะ ไอ้หมูกัดฟรีแล้ว
เอาจั่งซั้นบ่ เอาจั่งซั้นบ่ โด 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 ให้น้องกัดหูก่อน เร็วเร็ว
กัดได้ผู้เดียวเนาะ
<laughs> มื้อนั้นน่ะแล่นมาแล่นลอดเสือก เว้าหยอกๆค่ะ โดเป็นพี่ชายที่แสนดี โดมาให้น้องกัดหูก่อน เมื่อคืนนอนดึก คือป้านางอาบน้ำทีหลังเพื่อน คนอื่นเขานอนกันหมดนะคะ ย่าง เขาก็ปิดไฟเบิดเนาะ ย่างออกมาจากห้องน้ำ ย่างมากลางแถวหน้ากระท่อมนะคะ เกือบเหยียบบักโด บักโดนอนหลับอยู่ แต่ละโตนเนี่ยค่ะโด แต่ก็เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เขาก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย เบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ย แต่ละโตนบักโดค่ะ
ย่างมาก็ยังสิแนม งวกไปแนม
ห่วงห่วง
จอบ เพื่อว่าไอโดแล่นมาสิได้กระโดดคูบนะ เดี๋ยวคูบไอโดบ่ทันนะก็เลยต้องแนมเรื่อยๆ
อืม พอยัง
มาแล้ว
หันมาแต่ละเทื่อค่ะ หันกล้องหนีหรือว่าย่างไปเฮ็ดเวียกต่างๆก็ตามนะคะ หันมาแต่ละเทื่อแต่ละทีก็ แสงอาทิตย์ก็แสงตะเว็นก็ สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สีก็เปลี่ยนไปก็สวย คนละแบบค่ะ เอาวิวเอาธรรมชาติรอบๆบ้านน้องนี่แหละค่ะมาให้เบิ่ง อีหล่าก็ไปสู้งานนะคะ เจอ ผู้คนมากหน้า เจอสถานที่ที่บ่เคยไป ก็เรียนรู้ชีวิตไปค่ะ ประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ FC พ่อแม่พี่น้องพ่อๆแม่ๆก็ให้กำลังใจลูกสาวหล้านะคะ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเห็นลุงเดียอ่านคอมเมนต์ของเพิ่นแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า ยิ่ง น้อง มีชื่อเสียงหรือว่า เป็นที่รู้จัก กว้างขวาง โด่งดังไป ในระดับหนึ่ง คนรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้น คนในครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่รอบๆข้างก็ควรจะ สามัคคีกันฮักแพงกันให้เหนียวแน่น นะคะ เป็นคำพูดที่กินใจมากนะคะ พูดสั้นๆนะคะ พูดไม่เยอะนะคะ เม้นมาไม่ยาวนะ แต่ว่า ได้ใจความดีมาก แม่นความที่เพิ่นเว้าเพิ่นบอกค่ะ ฮักแพงกันเข้าไว้เฮ็ดให้ทุกคน ปลื้มอกปลื้มใจ ฮักแพง ฮักแพงอีหล่าก็ฮักแพงอันคนรอบๆข้างไปนำค่ะ อย่าให้ อิหยังต่างๆเข้ามาเฮ็ดให้ สถานการณ์บ่คือเก่าค่ะ ให้เสมอต้นเสมอปลายไปตลอดนะคะ และความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เบิ่งแยงกัน อันนี้ก็มีส่วนหลายๆค่ะ FC ท่านนี้เว้าด้วยความเป็นห่วงมั้ง ป้านางว่าน่าจะมา พูดจากใจด้วยความหวังดีอยู่แล้วล่ะค่ะ ถ้าพูดออกมาทำนองนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันนะคะ ทีมหลังบ้าน หรือว่าคนรอบข้างน้อง อยู่ทางพี้ก็บ่มีอิหยังมากมายอยู่แล้วค่ะ ทุกคน เคยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมค่ะ เคยอยู่กันแบบใดก็อยู่คือเก่านะคะ ให้พี่น้องบ่ต้องห่วง FC หล้าหนักแน่นนะคะ หนักแน่น แฮ่งน้องมีชื่อเสียงไปเรื่อยๆ ทุกคนแฮ่งดีใจนำ ยินดีไปด้วยนะคะ ก็ให้รักษามาตรฐาน รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนี้ไปนานๆค่ะ ดูแลเจ้าของนำเด้อ อีหล่าเอ๋ย แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเรามีทุกวันนี้เพราะ FC แม้แต่คนเดียวที่รักและหวังดีกับเรา เราก็ลืมเขาไม่ได้นะคะ ลืมบ่ได้ค่ะ ให้กำลังใจกัน สดชื่นนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ มีเสียงนกเสียงกานะคะ สายๆลงคลิปให้เบิ่งใหม่ค่ะ ปวดหลังก็เพราะปวด <laughs> นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจป้านางนะคะ ผู้ใดไปนั่งรถหรือว่าอยู่บนรถดู นั่งรถก็ดูคลิปแก้เบื่อแก้เซ็งก็เบิ่งไปค่ะ รถติด อยู่ในหม้องในเมืองรถติดกะบ่แม่นคนขับเด้เบิ่ง ต้องผู้โดยสารเด้เบิ่ง คนขับใช้สติในการใช้สมาธิในการขับรถขับลา บ่ใช้โทรศัพท์ค่ะ ผู้โดยสารเบิ่งได้ค่ะ เบิ่งคลิปได้ แต่คนขับเบิ่งบ่ได้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ ปวดหลังสิบัดหนึ่ง กินหยูกกินยาก่อนค่ะ บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เดี๋ยวสายๆป้านางลงคลิปให้เบิ่งใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ